เทคนิคเต็มระบบเทรด เอส ที โอ ทำกำไรได้ในทุกๆสถานการณ์ของกราฟ เทคนิคง่ายๆที่ทำกำไรได้จริงแบบไม่ซับซ้อน โอเคครับก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับมิสเตอร์จีครับ และนี่คือช่องของ Easy Trade ครับ ช่องนี้มาพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรในตลาด Binary Option นี่แบบง่ายๆ easy easy หมดเลยนะครับที่วันนี้ครับผมเนี่ยมีเทคนิคที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรกันอีกแล้วนะครับ โดยเทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคยอดนิยมครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันตรงนี้เนี่ยผมฝากเพื่อนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของ Easy Trade เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ของ Easy Trade ครับโดยเฉพาะ Facebook ของ Easy Trade ครับผมได้มีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวครับรวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดในรายวันนะผมก็เทรดวันไหนกับผมก็จะมีการอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเอาข้อมูลของออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดเนี่ยไปลองศึกษากับกราฟจริงของเพื่อนๆได้ครับเผื่อว่าวันไหนวันหนึ่งกราฟเนี่ยมันคล้ายๆกันเพื่อนๆอาจจะได้เอาเทคนิคของผมเนี่ยไปใช้งานกันก็ได้นั่นเองนะครับฝากกันเอาไว้ด้วยแล้วกันครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเทคนิคนี้เนี่ยผมมองว่ายังเป็นอีกหนึ่งเทคนิคครับที่สามารถทำกำไรได้ดีครับระบบเทรดนี้เรียกว่าระบบเทรด เอส ที โอ ครับอย่างแรกเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่แพลตฟอร์ม แปด เอ็กซ์ Trade นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับผมได้ทิ้งลิงก์สมัครบัญชีเทรดเอาไว้ที่ทุกๆใต้คลิปวิดีโอของผมแล้วเพื่อนๆสามารถเปิดบัญชีเทรดได้ฟรีนะครับโดยจะมีเงินทดลองให้เพื่อนเล่น หมื่น เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆนะอ่ะอันนี้ก็ฝากกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเงื่อนไขในการเทรดของมันเนี่ยมันเป็นการเทรดที่โซน overbought และโซน oversold ครับซึ่งที่โซน overbought เนี่ยมันแปลว่าณจุดจุดนั้นของกราฟครับมันมักจะมีแรงซื้อมากจนเกินไปครับจนทำให้กราฟเนี่ยวิ่งเข้าสู่โซนแนวต้านครับแล้วกราฟเนี่ยก็เลยจะมีแรง overbought ครับที่จะมีแรงรอเทขายอยู่ณปัจจุบันในช่วงแถวๆนั้นนะแล้วในการเทรด เอส ที โอ เนี่ยเราก็จะมาเล่นนะครับในตอนที่กราฟเนี่ยเข้าสู่โซนพวกนี้แหละและรอให้กราฟนะผมได้มีการกลับตัวลงมาหาแนวปกตินั่นเองนะครับเช่นกันครับหากกราฟครับได้มีการเทขายมากจนเกินไปครับกราฟก็จะไปอยู่ในโซน oversold ครับซึ่งในโซน oversold เนี่ยก็มักที่จะมีแรงขายมากซะจนใกล้จะมีแรงซื้อนะครับและเราก็จะไปซื้อออเดอร์กันในตอนที่กราฟเนี่ยมันเริ่มกลับตัวเข้าสู่โซนปกติเหมือนกันนั่นเองนะครับโดยที่เจ้าตัว Stochastic ครับมันจะเข้ามาช่วยเราดูครับว่ากราฟเนี่ยได้ทำการวิ่งเข้าสู่โซน overbought หรือโซน oversold ได้หรือยังนะฮะและในการตั้งค่าครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอครับกดไปที่ indicator ฮะหลังจากนั้นครับไปที่คำว่า popular นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับกดไปที่คำว่า เอส ที โอ Stochastic ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้ทุกคนครับเปลี่ยนค่า K นะครับจาก สิบ สามเนี่ยให้เป็นเลขห้าครับแล้วก็ตรงสีตรงนี้เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนนะฮะให้เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นสีขาวแล้วกันนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มความหนาให้เส้นเล็กน้อยครับเพื่อให้มันดูง่ายมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากด apply ได้เลยครับคุณจะเห็นได้ว่าในจุดนี้ครับทุกคนจะเห็นว่ากราฟเนี่ยวิ่งเข้าแตะโซนนี้นะครับแล้วก็ Stochastic ก็ได้มีการวิ่งลงมาใต้เส้นแดงแบบนี้ครับแปลว่าในจุดนี้เนี่ยเข้าสู่โซน oversold ครับในทิศทางกลับกันครับเมื่อกราฟเนี่ยได้ทำการวิ่งสู่ด้านบนนะฮะแล้วก็ STO นะครับได้มีการตัดกันเหนือเส้นเขียวแบบนี้หรือแบบนี้นะฮะก็แปลว่ากราฟเนี่ยวิ่งเข้าสู่โซน overbought ครับก็จะมีแรงซื้อคืนกลับลงมาในช่วงโซนนั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือวิธีการเทรดง่ายๆกับระบบ STO เลยนะครับคราวนี้นี่เงื่อนไขในการเทรดของมันครับข้อแรกเนี่ยคือเราจะรอให้มี STO ห้าสามสามนะครับมีการตัดกันครับเหนือเส้นเขียวแบบนี้ฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปเปิดออเดอร์ sell กันนะครับในช่วงแท่งถัดไปนะแล้วก็เช่นกันครับหากกราฟครับได้มี STO ครับตัดกันที่ใต้เส้นแดงแบบนี้นะฮะเราก็จะมาเปิดออเดอร์ buy กันนะฮะหลังจากนั้นเลยนะครับด้วยวิธีการเทรดแบบนี้ครับเราจะเล่นแบบทบเงินได้สามไม้ครับวิธีการเทรดถัดไปครับข้อที่สองคือเราจะต้องไปเทรดในตอนที่กราฟเนี่ยบวกลบข่าวครึ่งชั่วโมงก็คือในเทรดในตอนที่มันไม่มีข่าวนั่นแหละนะครับเพราะว่าในช่วงที่กราฟมีข่าวครับมีโอกาสเหมือนกันครับที่ Stochastic พอตัดกันเหนือเส้นเขียวแล้วแต่ข่าวมันมาครับกราฟเนี่ยก็อาจจะวิ่งเตลิดเปิดเปิงโผล่ขึ้นไปด้านบนก็คือเป็นการทะลุแนวรับแนวต้านโผล่ขึ้นไปด้านบนเลยนั่นเองคราวนี้ครับผมเนี่ยใช้เทคนิคนี้เนี่ยเทรดในไลฟ์ด้วยนะฮะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบกันมากนะครับผมเลยทำเป็นเจ้าตัวสคริปต์มาให้แล้วนะครับให้ทุกคนครับทักไปขอแอดมินได้เลยนะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะหลังจากนั้นครับก็ให้เอาสคริปต์ที่ทางแอดมินให้มานะครับกดวางแบบนี้นะฮะคราวนี้ให้ทุกคนครับกด Ctrl A ครับเพื่อคัดลอกทั้งหมดนะฮะแล้วก็กดคลิกขวาครับเพื่อ Copy นะฮะแบบนี้นะแล้วก็กดปิดไปครับหลังจากนั้นครับให้ทุกคนครับไปที่ Indicator นะครับแล้วก็ไปที่หมวดหมู่ของ Script นะครับแล้วก็กดไปที่คำว่า Add Manual ตรงนี้นะฮะแล้วก็ให้ทุกคนครับกด Ctrl A เหมือนเดิมครับเพื่อคลุมทั้งหมดแล้วก็ delete ทิ้งไปครับแล้วก็กด Ctrl V ครับเพื่อวางหลังจากนั้นกดคำว่า Save ให้ผมนะฮะมันก็จะขึ้นมาว่า Stochastic แบบนี้นะครับให้ทุกคนครับกดไปที่คำว่า Add to Chart หรือเพิ่มไปที่กราฟนั่นเองนะครับคุณก็จะเห็นครับว่าเราจะได้เจ้าตัว Stochastic ครับผมหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแล้วก็วิ่งตรงกันเป๊ะเลยโดยในวันนี้ครับผมก็จะตะลุยตลาด โอ ที ซี ครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าผมเนี่ยจะสามารถทำกำไรได้ไหมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์นี้ครับทุกคนเห็นแล้วนะครับว่า Stochastic ครับได้มีการตัดกันใต้เส้นแดงแบบนี้ฮะมีโอกาสกับที่เราจะเปิดออเดอร์ buy ได้ครับในแท่งถัดไปนี้ผมก็จะใส่ไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับและเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่ากราฟจะเป็นไปตามที่เราคาดการณ์หรือ อ่ะโอเคน่าจะสวยงามครับ let's go ฮะอ่า เรียบร้อยเนี่ย win มาครับออเดอร์แรกครับบวกมาสวยๆเลยในออเดอร์นี้อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง บาทเนี่ยจัดว่าสวยงามครับในออเดอร์ที่ หนึ่ง ของเรา win มาสวยๆแบบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปหาอีกสักหนึ่งออเดอร์ครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์ที่ สอง ของเราเนี่ยตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ Stochastic ได้มีการตัดกันใต้เส้นแดงอีกแล้วนะครับในออเดอร์นี้ผมก็จะใส่ buy ไปเหมือนเดิมฮะก็จะใส่ไปอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะ เรียบร้อยฮะ win มาอีกแล้วครับบวกมาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง บาทครับในออเดอร์ที่ สอง ของเราก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันสามารถทำกำไรได้ดีนะครับ ก็เอามาลองให้เพื่อนๆดูครับ นี่คือเทคนิคเต็มของระบบเทรด STO นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับ Easy Trade ในรอบหน้าแล้วกันครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีอะไรอยากสอบถามผมเพิ่มเติมก็ทักมาสอบถามผมได้ในกลุ่มนะครับโดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย